สวัสดีค่ะพบกับช่องออฟกกอกนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะอะไรมาข้างหน้านะคะไปอืม
ว้าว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 
โอ้โห
ไหนคะอะไร
พี่ว่าจะไปบอกรักใครอ่ะ
แต่ละ
ไม่บอกใครอยู่เงียบๆถึงบอกไม่ให้บอกใคร อย่ากระเติกกระตากเงียบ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 
อยน้องจอยเอง
เงียบๆนะอย่าอย่าเพิ่งไปบอกใครว่าเราสั่งดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ลุงป้าและทีมทนาย
โอ้โหดังไปทั่วโลกเลยทีนี้
อย่าบอกใครถึงบอก
ใครนะใช่ไหม
คุณจอยเชียงใหม่
พี่อนุวัฒน์บอกห้ามบอกไหม
อ่ะถือแล้วครับ ถือคนละช่อไว้ก่อน
หนูชอบสีแดงหนูชอบสีแดงหนูชอบสีแดงอะพี่นุวัฒน์
เอาสีเหลือง
หนูยืมไม่ถึงค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูป
ไม่เอาสีขาวก็แล้วกัน มาเอารถแม่ อนุวัฒน์มาให้แม่อันนี้
พี่อนุวัฒน์เอาอันนี้ให้หนูหน่อยพี่อนุวัฒน์เอาอันนี้ให้หนูหน่อยพี่อนุวัฒน์อันนี้เนี่ย
สวยเลยทีเดียว
นี่นะคะ FC
เอาใครที่บอกชื่อไปแล้ว เอายัง
แม่เอาสีอะไร
สีเหลือง
เราจะไปบอกรักหนุ่มๆกัน
เพราะว่าแม่ชอบสีเหลือง
ไม่ชอบสีเหลืองหนูชอบสีแดงสวยพี่นุวัฒน์สีอะไร สีเหลืองไปเราไปรวมฝั่งโน้น
ไม่รู้ใครจะถ่ายให้เราเพราะ
พี่น้องเราจะไปบอกรักหนุ่มๆกันนะคะ
ภาพไหวๆอ๋อ จังหวะเดินอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะกล้องตัวนี้นะครับ เน้นเสียงนะ FC เน้นเสียงไว้ก่อน ขอให้เสียงชัดนะครับ เวลาที่อ่าทางท่านทนายแถลงข่าว จะได้ไม่ไม่พลาดเนาะข้อมูลดีๆนะครับ
เราถ่ายตัวเองก็ได้ ในเมื่อพ่อไม่มานะคะ เราต้องถ่ายตัวเองนะ
ขอให้เสียงชัดนะ FC นะ
ขยับแม่เจ้าของคนสีไทยรูปเด้แบบที่นี่
เดี๋ยวดูขอถ่ายรูปตรงงานเขาหนึ่ง
ขอขอถ่ายรูปส่งงานแป๊บ
ดอกไม้มาเยอะมากครับทุกท่าน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่น้องมาต่อยถือว่าสวยครับ
สวยไหมคะ
สวยมากฮะ
ขอบคุณค่ะ
นี่พ่อพ่อน้องมาต่อยต้องจัดให้แม่แบบนี้ฮะ
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ เอาอะไรอ่ะไอ้นึกว่าจะบอกว่าจะเอาทองไม่เอาดอกไม้
ไม่ไม่เอาตังค์
เอาตังค์อย่าง
รู้ได้ยังไง
มาเยอะมาก FC
วันนี้ก็จะบอกว่าจากคุณจอยเชียงใหม่
ไม่ให้บอกใคร
พรุ่งนี้มี
ห้ามบอกเออเดี๋ยวลุงพลป้าแตนจะรู้ครับ
อะไรนะครับ
เมื่อคืนก็มี
พรุ่งนี้ก็มีอีกเหรอครับ โอ้โห
รถมารถมาจันหอมนะออกไปข้างนอกได้
อย่าบอกใครนะ
บอกใครนะ
พี่อนุวัฒน์เป็นคนบอกเนี่ยหนูจะ
ไม่ได้บอกนี่กระซิบกระซิบบอกอย่าบอกใครให้รู้กันแค่นี้พอ
ถ้าท่านใดรู้แล้วที่อยู่ต่างประเทศนะคะมินเข้ามาได้เลยนะคะ
อย่าบอกใครบอกว่า
เป็นคนพูด
ว่าพรุ่งนี้ก็ไม่ให้บอกใครพรุ่งนี้จะมีแบบนี้อีก
พรุ่งนี้จะมีแบบนี้อีก
ครับ
จุจุนะคะ FC ปิด
ปิดไว้นะปิดให้เงียบๆอย่าบอกใคร
อันนี้ความลับนะคะแต่แต่ดังไปทั่วโลกเลย
มายืนเรียงๆหน่อยมา
อุตส่าห์บอกตั้งนานแล้วว่าอย่าบอกใครอย่าบอกใคร
ใครใครใครจบปริญญานี่
เขาจะบอกใคร
อันนี้ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมทนาย
ไม่บอกใคร
นะครับ
โอ้ยนึกว่าจบปริญญาไหมอายืนเรียงหน้าหน่อยเร็ว
ยืนเรียงแถวนะยืนเรียงไงพอดีเอายืนยืนยืนเรียงให้หน่อย
ระวังรถระวังรถครับ
ทำไงเนาะผมไม่ได้ถ่ายกับเขาเลยนี่
ถอยหลังไปครับถอยหลังนิดนึง
ถอยหลังอีกอะ
ถอยหลังครับถอยหลัง
ถอยหลังติดเลยติดเลย
ใครใครสวยที่สุดอยู่ข้างหน้านะครับ
ใครรู้ว่าตัวสวย
ยังครับพี่ยังครับพี่ด้านไหนนะพี่มนต์นะไปอยู่ข้างหลังเลย
โอ้ยอยู่ข้างหน้าเขาไม่บังใครหรอก
Big surprise ครับ FC
เอาหนึ่ง
สี่หก
สองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดช่อครับทุกท่าน
แปดช่อนะครับ
แปดช่อครับ
ใครมาเล่ารายละเอียด
จาก
เชียงใหม่
จากพี่จอยเชียงใหม่
นะครับ FC จากเชียงใหม่
จะไม่บอกใครนะครับว่าเป็นของพี่จอยเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็พรุ่งนี้ก็มีอีก
ว่าดังๆว่ามาอีก
ต้องบอกลุงนะ
ฮะ
ไม่ต้องบอกลุง
ไม่ต้องบอก
เพราะเราจะ
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกใครด้วย
เออไม่ต้องบอกใคร
ว่าเป็นของพี่จอย
อันนี้ปิดบังไว้ก่อนนะไม่ให้บอก FC นะ
ปิดไม่ได้แล้วถ่ายช่องมนต์อยู่
จาก น้องจอยนะ FC จาก
เอาลง
ไม่ไม่มีความลับเลยผมให้ความลับไปนะ
ช่องมนต์โอมก่อนนะ
อย่าบอกใคร
ปิดไม่ได้แล้ว
แต่ละช่อมีความสวยนะครับมีความลับรับสุดเลยครับเด็ก
รับสุดยอดเลย
เรามาอ่านทีละอันนะครับ
อันเดียวหมดเลยครับคนเดียว
สีส้มเหลืองเชียงใหม่
ช่อที่สามนี่ก็ส้มมดเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกท่าน
มนเชียงใหม่
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
วันเชียงใหม่
ช่อที่ห้า
แม่พีเชียงใหม่
ส้มขาว
แม่ออฟเชียงใหม่ แม่ป้าต่อยเชียงใหม่
อุ้ยอุ้ย
FC น้องจอย
ช่อที่เจ็ดก็เป็น
ผ่านมาทางช่อง
แดงทั้งหมด
แนวนะครับ
เหลือผ่านอนุวัฒน์เลยเหรอ
แดงแดงขาวงามงามงามทุกช่อเลยพี่น้อง
ปลาปลาเรือแม่นบอ
โอ้หนึ่งพันเสร็จกดหลุดเลยเมื่อกี้
งานปลาล่ำปลาเหลือจากเชียงใหม่เจ้า
อ่ามามาคนที่สองมา
คุณจอยเชียงใหม่นะคะ ที่มอบดอกไม้สวยงาม
เจ้าอยู่โน่นเจ้าเจ้า
อ่าคนที่สามมา
เจ้าเชียงใหม่จะมีเจ้ายาว
บอกว่าอย่าเฝ้าเว้า
นำช่อดอกไม้สวยๆนี้ให้กับลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานทนาย
อ่าฟังฟัง
ที่เป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ ขอบคุณนะคะที่กำลังใจที่มีให้ลุงพลป้าแตนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะใครถือต้องพูดนะครับผม
น้ำตาซึมเลยนะครับ
เอาใครถือก็ต้องพูดนะครับ
อ่ามา
มันสิบ่เลยแปดนาที
ดังๆพี่ว่าง
มันสิเป็นเครื่องซูมเจ้า
อ่ะมาทางพี่รอม
ใครถึงใครเมื่อกี้นี่
พี่รอม
ขอบคุณคุณจอย FC เชียงใหม่นะคะ
อย่าร้องอย่าร้อง
เป็นกำลังใจไม่ร้องไม่ร้อง ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนด้วยดีมาโดยตลอดนะคะ ลุงกับป้าคงจะดีใจมากนะคะที่มี FC ที่แบบคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณนะคะ
เราต้องปิดเป็นความลับนะ
อ่ะมาทางนี้บัตรนี้
เชียงใหม่
อ่ะมาทางนี้บัตรนี้อ่ะก็
นี่ก็นะคะก็ขอบคุณนะคะคุณจอยจากเชียงใหม่นะคะ ก็ FC ทั่วโลกนะคะที่ให้กำลังใจลุงมาตลอดนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแทนลุงพลป้าแตนด้วยนะคะขอบคุณ
เป็นความลับเป็นความลับ
ไม่ออกเชียงใหม่
ขอบคุณนะคะคุณจอย FC เชียงใหม่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะแทนเป็นคนที่ให้กำลังใจนะคะให้เสมอมาแล้วก็ FC ทั่วโลก FC ทั่วไทยด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อ่าหมดแล้วครับหมดแล้ว เอาเหลือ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 
แม่มาต่อยเชียงใหม่
จอย FC เชียงใหม่เนาะก็ถ้าไม่มี FC ไม่มีลุงพลป้าแตน
test นะ FC สมมุติว่าเป็นการแถลงนะ FC สัญญาณชัดหรือเปล่าคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ
ป้าแตนสู้ไปกับลุงพลป้าแตน
ครับผม test ก่อนครับ test
ไปด้วยกันนะคะ
จากใจแม่มาต่อยนะ
ครับผม
อ่าต่อไปครับ
ครับผมบาบูเชียงใหม่
จะประมาณนี้
อะไรเอา
เพราะว่า
เอา
อะไร
แนะนำแนะนำนี่ตัวแทนลุงอะพูดไปแนะนำแทนลุงอะ
สมมุติว่าเป็นการแถลงนะ FC
เป็นข่อยไปไหนจังไหน
เอาหลานลุงพลก็ได้ตัวเอาหลานลุงพลกำลังดังครับตอนนี้ อันนี้กำลังฮิตยอดวิวกำลังขึ้นให้คนนี้พูดหน่อย
ครับ
เออ
น่าจะชัดอยู่เนาะน่าจะชัดอยู่
อ้าวไปถึงลุ่มมาแล้วนี่ยังไง
เอาพูดเลย
บอกจังได
ตัวแทนตัวแทน
อ่ะพ่อพ่อปิดคลิปหน่อยครับ ปิดคลิปหน่อยของแม่เขาเปลี่ยนแล้ว
เอา
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
FC ทุกๆ.